มา มา ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว ป๊าด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ขาวเต็มขอนเลยบาดนี้ ขอนบิน ขอนบินพี่น้อง ป๊าด
ออกอีกแล้วจ้ะ ออกอีกแล้วโอ้ย
เต็มขอนเลย
เป็นชั้น เป็นชั้นเลยยาย ป๊าด เริ่มเลยจ้ะยาย เริ่มเลย โอ้ย งามๆ เลยจ้ะ เห็ดขอน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องมาเลาะป่าเด้อจ้ะ เข้าโคกเข้าป่าหาเห็ดจ้า เลาะคือเก่าล่ะจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะค่ะ ไปลุ้นนำกันค่ะ ว่าสิออกบ่ค่ะ เลาะเบิ่งค่ะ คุณยายไปแล้วค่ะ พิกัดของเฮากะอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะ ไปลุ้นนำยายค่ะ
มา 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 ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว
จ้า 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 เดี๋ยวไป ไป
ออกอีกแล้ว
มีหยัง ไปเบิ่งจ้ะ
มา มา ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว ป๊าด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ขาวเต็มขอนเลยบาดนี้ ขอนบิน ขอนบินพี่น้อง ป๊าด
ออกอีกแล้วจ้ะ ออกอีกแล้ว
เต็มขอนเลย
โอ้ย เป็นชั้น เป็นชั้นเลยยาย ป๊าด เอาเลยบ่ เริ่มเลยบ่จ้ะ
เอาเลยจ้ะ เอาเลยจ้ะ มาเฮา เดี๋ยว
เริ่มเลยจ้ะยาย เริ่มเลย โอ้ย งามๆ เลยจ้ะ เห็ดขอน
หยุมเลยเด้อจ้า
โอ้ย เป็นชั้น เป็นชั้นเลย
หลายแฮง หยุมเลยเด้อจ้า
งามเนาะยายเนาะ
ออกหลายหลายพี่น้อง เต็มขอน
ออกคือเก่าจ้ะ
ว่ามันสิพาขอนบินพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
งามเนาะ
จ้ะ
บ่แก่เด้อค่ะนี่
กำลังบานจ้ะ
กำลังพอดีเลยจ้ะ อุ้ย ยุงกัด
ยุงกัดหลายคน
งามๆ จ้ะ
โอ้ย คือมาหลายแท้ ออกเป็นชั้นเป็นชั้น เต็มขอนเลย
ค่ะ นี่ งามคักจ้ะ มันไกลๆ เนาะนี่ โอ้ย หอม
ไปลาบแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง ไปป่น <laughs> แกงกะแซ่บ ป่นกะแซ่บ
จ้ะ เดี๋ยวยายเก็บหม่องนี้แล้วก็เนาะ ค่อยย้ายมุมแล้วจ้ะ จ้ะ สิได้เห็นหลายๆ เนาะ โอ้ย ยุ้มเลยบ่ยาย ยุ้มเลยจ้ะ โอ้ ยุ้มเลย งามดีเนาะ โอ้ย
ลาวเลยพี่น้อง ยุ้มเลย มือเดียวก็ได้ สองมือเลยพี่น้อง นี่ เปิดก่อน เปิดก่อน นี่พี่น้อง เป็นสัน เป็นสันนี่
จ้ะ เปิดออก อุ้ย งามเนาะ เห็ดขอน
โอ้ย เบิ่ง ป๊าด เป็นสัน เป็นสัน
งาม งาม งาม
โพดโพ โพดโพ พี่น้อง ออกข้าง ออกนี่ ออกโพด ออกโพด
จ้ะ
มาเฮา หยุม
หยุม
โอ้ย
เอาเลย
เปลี่ยนมุมใหม่พี่น้องเอ้ย บ่ถนัด
ยายบ่ถนัดค่ะ อยากให้เห็นหลายๆ เนาะ อยากให้เห็นเห็ดเพิ่นหลายๆ เป็นสันเป็นสันไปค่ะ ยายบ่ถนัด
มาไต่กันเด้อพี่น้อง นี่ไปที่แรก นี่เด้อจ้า
ยุงก็หลายยาย
เข้าป่ายุงก็หลายเด้อพี่น้อง ป่าก็ฮกแน่ ใบไม้ก็ปกคลุมหลาย จ้า เห็ดหลายแล้ว เต็มตาแล้ว ง่ายคนจริง
สปอร์มัน
เชื้อหลายเนาะ
เนาะ
ออกคักออกเนี่ย
สปอร์มันออกค่ะ
จังได้จังคักจังนี้
เป็นควันๆ เป็นคือควันเนาะยายเนาะ ออกมาจากดอกมัน เห็นบ่
ก่อนเพิ่นตัดทิ้งไว้ข้างฮั้วข้างป่าเด้อจ้ะนี่ ข้างป่าเพิ่นก็เกิดเห็ด
ขอนม่วงเนาะ
จ้ะ
เป็นขอนม่วงค่ะ ออกดีคักเนาะยายเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเฮามาสาน้อยหนึ่ง เพิ่นบาน
<laughs>
ชุดวังหันเฮามารอเบิ่งเร็วเนาะค่ะ จ้ะ เพิ่นยังดอกน้อยๆ
นี่บ่ได้มาง่ายเด้อจ้ะ ว่าแต่เพิ่นบ่ออก
ว่าแต่เพิ่นบ่ออกเนาะ โอ้ย ได้หลายแล้ว สิเต็มตาแล้ว
ฝนตกมาขึ้นแบบธรรมชาติเด้อจ้ะ
เห็ดขอนม่วงธรรมชาติค่ะ โอ้ย งามคัก นี่ สันนี่แฮงงามใหญ่
เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดไปแกงไปลาบไปป่น
โอ้ กวนตา
อุ้ย หล่นแล้ว หล่นตาแล้ว เอา ต่อด้วยจ้า หน่อยที่งามเลย เป็นเงาเลย ลากออกจนเฒ่า จนสิเฒ่าแล้วพี่น้อง
บ่ได้มาจอบ
โอ้ย ใส่ๆ แล้วบัด หล่นตาแล้ว
เอาใบไม้มาฮองบ่
ฮะ
หาแนวมาฮองได้
เดี๋ยว เก็บวางไว้ก่อน
เก็บกล้องไว้ก่อนเนาะ
กองๆ นี่ละ โอ้ย สั่นขึ้นมาว่ะ ออกคักออกแน่พี่น้องเอ้ย มันสิพาขอนบิน ป๊าด จั่งใด๋จะขึ้นคักอันนี้ ขึ้นโพดขึ้นโพพี่น้องเอ้ย ขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้น เบิ่ง ใส่สองมือ นี่ เบิ่งแต่มันบานจนมันสิเฒ่า ดอกใหญ่ๆ พี่น้องตัวนี้ นี่ดอกใหญ่
ๆ เพิ่นมาพ้อ เพิ่นมาเก็บนำเนาะจ้ะ
จ้ะ
เก็บนำกันจ้ะ
<laughs> ยายเรามาป่า เราก็มาพ้อ เราเก็บนำเด้อจ้ะ <laughs> แบ่งกันไปกินจ้า
งามเนาะ
โอ้ย เงาเนี่ย
เอาเก็บได้
เก็บเอายาย เก็บเอา
มาพ้อคือกันจ้ะ
มาจอบ เก็บกันเด้อจ้ะ แบ่งยายเราไปลาบไปแกง
แบ่งยายเราไปแกง
มาพ้อด้วยกัน
ยายมาเบิ่งนี่ ตอนี่กำลังออกหน่อยๆ เลยจ้ะ โอ้ย งามค่ะ
จ้ะ หน่อแห้งเนาะ
เอาบ่
บ่จ้ะ
บ่เอาเนาะจ้ะ
เดี๋ยวน้ำต่อก่อน เอาน้ำต่อม่วง
เพิ่นเฒ่าเนาะ
น้ำปลาเด้อจ้ะ เฒ่า เฒ่า
ไป เฮาก็สิอวยแล้วเนาะยายเนาะ ได้หลายแล้วจ้ะ มา โอ้ย โจโกเลยจ้ะ
พูนตา พูนตา
พูนตาจ้ะ เห็ดขอน โอ้
เนี่ยพูนตา เต็มตาเลยขอนเดียว จ้า มาเลาะเห็ดกับหมานหมานพี่น้อง ได้พูนกะตา
อุ้ย เต็มตาเลยจ้ะ แบ่งเพิ่นไปนำเนาะจ้ะ
แบ่งยายไปกินนำเด้อจ้ะ
ฝั่งหนึ่งเพิ่นมาเลาะคือกัน
มาพ้อกันพี่น้อง
ไป หมานค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม เป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเด้อเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย เสียทีแต่มาสายไปหน้อยเนาะ โอ้ย งามๆ เลยจ้ะ